นี่ครับเรียบร้อยขัดแล้วเกียร์มาขัดแต่งแล้วครับนี่ โอ้ขัดเรียบร้อยครับนี่ โอ้พลาสติกนี่เราขัดแล้วเราเคียงขัดเคียงหยังแล้วครับเรียบร้อย ใส่ขาตั้งขาหยังละขายัง เดี๋ยวใส่ลำโพงแล้วครับเดี๋ยวหุ้มหนังขันใส่ลำโพงแล้ว คือจบ นี่มองใส่ปีอะไรก็จะหุ้มเพื่อน
จัดไปก่อน นั่งก่อน
วางไว้ก่อนครับว่า แผงเช้า แผงเช้าข้างน้อยๆครับ ซับบ็อกครับ ขึ้นติดแล้วครับเนี่ยขัน ใส่กับนี่แล้วครับเนี่ย ขันใส่กับ อันนี้เอาไว้ใส่เบาะครับซับบ็อก นี่ยึดน็อตครับ อันนี้คือสาย สัญญาณนะ
ครับสายสัญญาณครับ
สายสัญญาณแล้วก็สาย ไอ้ แบตเตอรี่ครับแล้วก็สายรีโมทเนาะ
สายรีโมทสายดิน
กับสายดินครับนี่ ต่อแล้วเรียบร้อยครับนี่ ใส่แล้วนี่แหละอยู่นี่แหละครับเดี๋ยวทั้งนั้นก็ดีใส่ power amp ครับนี่ฝั่งทางนั้นใส่ power amp เดี๋ยวขอเบิ่งอีกทอดหนึ่งครับก็ซับบ็อกใส่แล้วครับหน้า10 นิ้วดอกกลมครับเนี่ย ของแอบดังนี่แหละนี่ครับ สั่งแม่กำลังขันเป็นใส่ดอกแล้วครับนี่ แป้นก็ พอเป็นสำเร็จผมได้พ่นสีดำเข้าไปแล้ว งามปันยังมันเนี่ยครับ โปรแป้นครับนี่ เว้ารบกวนเสียงเพลงเพิ่นไว้ นี่ใส่แป้นใส่หยังเพื่อสิใส่ดอกเพื่อสิแขวนดอกครับ เอาสายลำโพงมาใส่แง่ไปทางนั้นน่ะ แง่ไว้จ้ะ แป้นกับหูเก่าอะครับเฮ็ดแป้นใส่หูเก่าเลย ขันแป้น ทั้งนั้นทั้งนี้ครับนี่ดร.ลิงก็ได้นี่เขาติดงานธุระเพิ่นหลายอยู่ มื้อนี้
หลายครับ
ธุระหลาย เดี๋ยวเขาบ่เห็นหน้าล่ะเนี่ยเราอยู่มุมมืดซื่อดอกแล้วบ่เห็นหน้าเรา
งานหลายครับ
งานหลายแล้วอ่ะงานจิรนัยเพชรจิรนัยพลอยงานทองงานนั่นเนาะ นี่ครับ ใส่ดอก แล้ว เป็น6 นิ้วข้างหลังใส่กันครับเฮ็ดแป้นแล้วเรียบร้อย เหลือหุ้มหนังครับแป้น
เดี๋ยว
โอเค
จอให้ตะพุ่งจอให้ตะพุ่งไป
โอเค
เดี๋ยวจะไปห่มนะ
นี่ครับ หุ้มหนังแล้วเรียบร้อย นี่ ใส่บอกอ่ะนั่น แบบนั้นใส่แล้ว อันนี้กำลังหุ้มปีอยู่สมัยกำลังหุ้มปีอยู่หุ้มหนังดำครับเรียบร้อย อันนี้ก็หน้าดอกก็ใส่ นี่แหละใส่ไฟแล้วครับเนี่ย ติดไฟแล้วหน้าดอก เรียกไฟแล้วเดี๋ยวจะมาเบิ่งว่า สี เป็นสีใด
แต่ห้องต่ออยู่ในที่เราต่อ
สีน้ำเงินตัวนี้ นี่เด้อ เดี๋ยวเอา
มีแบบสำรองอยู่
โอ้ นี่ ผมกำลัง เดี๋ยวผมกำลังต่อสายลำโพงแล้วบัดนะ
ความขึ้นห้ามแล้ว
พร้อม นักร้องเตรียมฮอนลูกค้อไปทาละ
หางเคียงขึ้นไม่ที่เหรอ
หางเคียงกำลังนวดน้ำมันมวยละ
ต่างไม่ที่อยู่
<laughs> ตั้งที่ คอนไว้กำลังเดินสายฟืนสายไฟอยู่ สายลำโพง เรียบร้อยเดี๋ยวใส่ดอกแหลมดอกหยังเดี๋ยวสิเอาฝาครอบมาใส่แล้วบัดนี้ครับ ฝาตะกงตะเกียง ใส่ดอกลงดอกแหลมละ เตรียมพร้อมละ
ไงครับทุกบาท
ติดฟืนติดไฟเรียบร้อย แต่สิยังไงมั้ยมันใส่ทั้งนี้ละ
พี่วาน ปิดกุญแจหน่อย
อันนี้
ชักมันออกไปเลยก็ได้
อันนี้เลยนะ
นี่ครับ
ไอเดียเอางี้ก็ยึดนี่ได้อยู่เลยนะ
แผง โอเค
เรายึดนี่เลยนะยึดหลังกับยึดนี่ก็ได้แล้วแต่เขามาต้องกันเลยยึดลงไปจังสิเลยก็ได้ไงนี่กัน
นี่
สองอย่าง
วางละ มึงทั้งนี้ยังไง
คันแบบง่ายก็ยึดลงไปจังสิยึดหลังก็ได้แล้วแต่
อันนี้คือขาคำหรือยึดข้างในครับแม่นบ่
ครับแต่ว่ายึดทางนี้เลยนะยึดนี้เลยนะ ยึดออกไปนี่แหละ ไม่ต้องมาพลิก ก็ดีได้
เรียบร้อย เอารูปเอาร้อยละ
ว่าเขาดู
เตรียมพร้อมละ
เอาอย่างเดียวครับ
โอเคคอนไว้เริ่มตั้งเวทีเริ่มสิขยุ่มเวทีแล้วป่ะนะ ยังขอเบิ่งต่อไป กับการติดซับบ็อกครับของยูสุ ทางนี้ใส่แพ็คเข้าไปแล้วทางนั้นทางแม็กกำลังใส่ แผงเข้าไปก่อนครับยังค่อยมาใส่แป้นรองที่หลังครับ รองดอก เสร็จแล้วเรียบร้อยมาใส่ทั้งข้างสิ
แมวใส่ไฟใส่ก่อนเหรอ
โอ้สายไฟ คู่มันยังไม่นั่นดีนะยังไม่ได้ กบหมด
นี่ครับทางนั้นกำลังเริ่มเอาใส่ครับแผงข้างใส่
ยังไม่เสียบเลย
ไกลละไกลเข้ามาสุขณะแล้ว นี่ คงกำลังพันสายไฟอยู่ บัดจีตรงบัดจีสายอยู่ ด้านหน้าใส่แล้วเรียบร้อย สปอกก็ติดตั้งไว้แล้ว จนฮ้อนวือๆแล้ว
สายมันสั่นไหมวะนี่ตะโพงเจ้า นี่สายมา
ได้แค่นั้นละสุดแล้ว
ไม่แค่นี้บ่ ใช่ใช่หรอแต่มันก็ใส่ยากแน่จักหน่อย
ยาวตัดสั้นต่อ
พอซื้อใหม่
ให้พอซื้อ นี่ครับ เดี๋ยวเขาเบิ่งไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวแผงมาใส่ขันดอกลงดอกแหลมครับนี่ครับ สายฟืนสายไฟนี่ปัจจีทุกเส้นครับบ่ว่าสายลำปอกลำโพงสายน้อยสายใหญ่สายสองหอกสองหดครับ
มาที่แน่นั่นใส่เบิด
บัญชีให้เบิดครับแอบดัง
อยู่ในเกะเนี่ยจาน
ที่ใด
เกะนั่นแหละ
หยอดตะกงตะกั่วไล่ให้
ข้างหลังน่ะ
เกี่ยวในเลยเปิดขึ้น
เบิดครับ ทุกอย่าง
ว่าเกะนั่นไหมเกะหน่อยนะเห็นกองเต็มดิ ที่เจ้าใส่กระถาดได้น่ะ
เตรียมตัวใส่ดอกแล้วครับ เรียบร้อยครับปี บ่ได้มันซื้อมาเด้นี่เฮ็ดเองเด้นี่ งาน handmade เลยนะครับทำมือ ช่องใส่ปี บ่ว่าอิ่วสูเฮ็ดมาให้นะ <laughs> เฮ็ดเอง สวยงาม คักแต่ว่า เสียงดีบ่ดีก็ช่างขอให้หม่องใส่งามก็พอละ หม่องเสียบปี นี่ครับ โกโก้หรูๆผู้ใดอยากได้มาใส่กับ แอบดังครับเสียงแอบดังเฮ็ดให้เลยครับหม่องใส่ปี อันนี้เป็นแป้นไฟครับ แป้นไฟแหลมครับเป็นอะคริลิกครับ เดี๋ยวเอาไปติด ลำโพง แต่แม่กำลังควรแผงหน้า บานประตูใส่ดอกแหลมอยู่ครับ ก็คือควรใส่แล้วขันใส่แล้วกันมาประกอบครบเลยครับเรียบร้อยสายลำโพง ต่อแล้วครับเหลือแต่ต่อดอกแหลมมาซื้อ สายดอกแหลมกับสายไฟห้อยใส่กันมัน เดี๋ยวสังคมกำลังไปเรื่อยๆแล้วว่า ใจเย็นๆแล้วว่าบัดจีไปเรื่อยๆกันแล้วว่า เช ฟังแท้มือเนี่ยเสียงมาแน่นอนเสียงมาแน่นอน เสียงสับบอก ทำไมกำลัง หัดสายไฟอยู่ ใส่ไฟครับใส่ไฟเม็ดมะรุม เดี๋ยวเสียวใส่ดอกแหลมมันครับ ช่อง ตัดกาวห้อนหยอดครับ พอกาวมากับมันก็มีอยู่นั่นบ่ติดบ่คดีมันมาทางแม่ ติดบ่อยู่มันบ่
เก้านะ
กาวที่ว่าอยู่พื้นมันมีบ่มีเห็นบ่
มันมีดิ
บ่มีอันนี้บ่มี
มีแต่นะผมติดเอาต้น
อันนี้ต้อง ไอ้กาวฮ้อนหยอดเอารุ่นเก่าบ่มีอยู่เลยตะกี้แม่
นี่อย่างไรคนละโตอันไฟรีโมท
บ่คนละตัวโอ้อันนั้นไฟรีโมทนำไหนไฟรีโมทสิมีกาว อยู่ใต้ท้องครับแต่ไฟแม่น้ำนมบ่มี
มาอยู่คือเขา
แต่ไฟรีโมทก็บ่อยู่ดอกต้องเอากาวฮ้อนหยอดเอาครับ กาวฮ้อนหยอดแล้วก็ใส่แป้น
เอ๊ะ นี่
เอานี่เปลี่ยนใส่ก่อน แป้นห้อยสายไฟไปก่อน อันนี้ว่าเอ้า ตัดไม้นะ <laughs> บ่ใส่แป้นก่อนนี่ตัดไม้อีกได้สายไฟหั่นน่ะ ต่อสายไฟครับเดี๋ยวก็ ขึ้นร่องแล้ว เรียบร้อยแล้วทั้งนั้นทางแม็กกำลังสิใส่สุดท้ายแล้วนี่ ด้านนงด้านหน้าก็เรียบร้อยแล้ว นี่ เปิดไฟให้เบิ่งจักหน่อยได้บ่นั่นโอ้ งามคักงามเนี่ยเพิ่น
นี่คือบ่ติด
เราขั้นตอนแล้ว
นี่
ต่อใส่
เสียงฟืนเสียงไฟมาแล้วอันนี้คือเจ้าของเพิ่นเรียกเลยครับว่าอยากได้สีใด
ต้องสลับไฟอยู่ด้วย
ตามใจเจ้าของรถเพิ่น แต่ละคนก็ชอบบ่คือกันแต่ละสีครับ เรียกได้ นี่กันน้ำเงินเขียว
ใส่
ตามจริงแล้วก็อยากได้สีเหลืองสีแดงไปซั่นแหละแต่บ่มีทั้งร้าน <laughs> เลยใส่สีน้ำเงินกับสีเขียวให้บ่แม่นเด้อเว้าซื่อ <laughs> เพิ่นอยากได้สีนี้ครับอันนี้จัดสีนี้ให้เพิ่น
ต่อมา
ต้องสลับสายนะใช่ไหม
เดี๋ยวผมกำลังไล่สายอยู่
เปิดเครื่องนี้
ดอกสุดท้ายทางแม่กำลังใส่อยู่แผงสุดท้ายแล้ว
ครับนะ
สีบ่ตรงกันต้น นี่
เรียบร้อย แล้วก็สิขันใส่แล้วก็สิประกอบเปิดเกือบใส่ปงใส่ปีใส่ช่องหยังเข้ามาก็คือฟังเสียงได้ล่ะครับบัดนี้กับการใส่ซับบ็อกกับแผงข้างเฮ็ดแผงข้างแผงซาวแบบมินิน้อยๆแบบกระทัดรัด เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งต่อไป ใส่เข้าไปแล้วตะคงตะแกรงหน้าดงหน้าดอกเรียบร้อยครับ
แต่ละตะแกรงเฮา
ตะแกรงนั่นเด้อ
คนอันบัด
ใส่แล้วตะพงกำลังเสียบตูดปงตูดปีครับอีกจังน้อยก็จะได้ ฟังส่งฟังเสียงกันแล้วว่าเป็นจังได เดี๋ยวมารอเบิ่งครับกับซับบ็อกครับเนี่ย
ว่าจะเดิน 12 โวลต์หน่อยดิ มันบ่ติด
ใส่ซับบ็อกครับเนี่ย งานซับบ็อกครับมื้อนี้
ค่อยสายวิทย์
นี่เราจะสั่งที่นี่
ก็ว่าเดี๋ยวมัน
แต่แม่กำลังใส่ทั้งพุ่นอยู่
ค่อยสายวิทย์
อย่าไปทั้งพุ่นเลยแหละเกียร์ไหมนิดหน่อย เสียพงกำลังบัดจีสายใส่ตูดปีอยู่ ไกลแล้วครับไกลแล้วไกลแล้วอย่าเข้ามาใกล้ๆมันเนี่ย
พอสาย
จูงมือลูกกระชุดมือหลาน
ตัวลำโพง
ประสานมือแฟนมาใกล้ๆมือนี่
สารมือแฟนมาติ
จูงมือหลานประสานมือแฟน
เอาคือเฮ็ดยากเกิน
เอามาใกล้ๆไฟพ่นสิฉายหนังให้เบิ่งมันน่ะ
สอดแจ้ง
<laughs> ใส่ผ้าเบอร์แล้วครับปีเปอร์ก็ เรียบร้อยนะปี งามครับเบิ่งบ่ออกเลยว่าผู้ใดเฮ็ด
เอาไหม
เตรียมจอไว้แล้ว power amp มาเนี่ย ของ AQ ครับมาใส่ขับ ดอกกลางแหลม สี่ดอก
มันเข้าแบบนี้ไหม
ทางแม่กำลังบังคับแล้วขืนใจ หน้าดอกเนาะ เดี๋ยวสร้างพงเราสิมาต่ออีกจังไรก็ได้ฟังแล้วครับอีกจังไรกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มองเห็นไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออ
หมอลำกำลัง
เข้าไม่ได้
ซ่อมลูกคอแล้วนี่เรากำลังมาต่อ power นั่นแหละโอเคเรียบร้อย เปิดไฟมึงรู้มันติดบ่บัดเนี่ย ปึ๊บเถอะ <laughs> เรียบร้อยโอเค ระบบฟืนระบบไฟพร้อมแล้วครับ จาก power amp สูบกับต่อดากปีก็ถือว่าโอเคแล้วบัดเนี่ย
เอามาประกอบ
นี่ ใส่หางปูหางปลาครับ เหน็บหางปูหางปลาแล้วโอเค เริ่ม เสียบตูดปอกตูดปีแล้วไก่เข้ามาทุกคณะแล้ว เสียบเบิ่งแต่ไฟบ่เข้าสิเดินระบบใหม่น่ะ
ไว้เดินแล้วดิ
นี่
บ่ไปวางใจเรามันบ่
เสียบปีแล้ว เรียบจับยุงก็เริ่มมาแล้วยุงก็อยากฟังหมอลำเหมือนกัน เสียบปีละเขาสุกในหม่องแล้วบ่นะ
สุบได้ปะ
ชิบจับชิบจับ นั่น
เดี๋ยวไฟมันอีกรอบนึง
งาม
อันนี้ยังมันนี่
แจ็คแล้วมาแต่ใส่ดุ
ไป
เห็นวางแต่เศร้าแล้ว
มันอยู่นี่ น็อตอันนี้วะน็อตลำโพง
จับลำโพงเหยื่อ น็อตขาแป้นจับลำโพง
อ๋อ
อันนี้อะไรไม่รู้
ใส่หัวเกียร์แล้ว น็อต
อะไรนะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ของพี่อยู่ในนี่นี่
อันนี้มัน
เก็บไปหมดแล้ว
อะไรไม่รู้ มันเป็นอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเนี่ย
ทางพงกำลังใส่ ย่ำสายละ เขาพะวงพะเวอร์ละ ลองมาอีกจากเพียงครับ ดอกซับบ็อก10 นิ้ว กับกลางแหลม6 นิ้ว4 ดอกครับ กับแหลม4 ดอกครับ
ฝากใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนผ่านความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้าน ที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา จะสัจจานิต เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัพพโต นรุตตโม มหาลา สัพพสิทธิสิทธิภวันตุเมสาธุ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 
นี่ครับกับประมาณนี้ครับเสียงซับบ็อกครับดอก10 นิ้วครับ ครับแหลม6 นิ้วเครื่อง4 ดอก หน้าหลังใส่แคปพร้อมครับกับดอก4นี่กับดอกแหลม4โตครับ ของแอบดังครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ
นี่ครับดอก
ให้วัดตะโก
ใส่ไฟสีน้ำเงินสีม่วง
แผ่บุญบันดา
สีน้ำเงินสีเขียว
ล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน
ตัวนี้ก็ใส่ครับเป็น6 นิ้วคือกันครับ
ทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย
ซับบ็อกดอก10 นิ้ว ปีครับช่องเอสปีกับใส่พันไม้ครับ
บาปที่ใครทำเจ็บที่ใครโดนให้พ้นความสวย
ฟังทั้งคุณจะเป็นใส่ power ครับ
ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย
ครับกลางแหลมครับ power ลองเสียงกันบ้างครับ
นำพา
พร้อมส่งงานพ้นแล้วเรียบร้อยครับมื้อนี้เดี๋ยวก็เอาเบาะขึ้นประกอบไปยัง เรียบร้อยครับ
ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพใหญ่ใจดีครับ
นี่แหละครับลองเสียงให้เบิ้งว่าเป็นยังไงก็ได้เพราะอยากติดอย่างยังก็สอบถามติดต่อเข้ามาได้ครับกับเสียงแอบพร้อมส่งงานกันครับบัดนี้เรียบร้อยเสียงให้จังร้องให้ฟังนะครับ
ขอบพระคุณสำหรับน้ำยาล้างหัวเท
เพราะว่าจะเป็นไว้ครับร้องเพลงให้ฟังแล้วอันนี้คือประกอบครับทรงเพลินครับเนี่ย สร้างแม่ก็เอาเบาะเอาหยังขึ้นประกอบแล้วครับที่ส่งงานเพลินแล้วบัดนี้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณแม่วันเมย์ด้วยนะคะ
สร้างพงออกมาประกอบแล้วเรียบร้อยก็คือส่งมอบงานเพิ่นครับกับอีซูดีแม็กออนิ้วครับใส่ซับบอกครับ10 นิ้วดอก6 นิ้ว4 ดอกแล้วก็แหลม4 ดอกครับข้างประตูแคบกับข้างประตูหน้าครับดังที่เห็นไฟอ่ะ ครับเรียบร้อยเพราะแต่จากนี้ก็ ส่งมอบงานเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ ก็ มาพอกันไหมคลิปหน้าครับกับการเคลียร์เคียงเสียงให้เก่าครับพอกันไหมครับคอยพ้นช่องน้ำพุที่สารไลฟ์กับเคียงเสียงแอบดังครับมาพบมาพอกันในขั้นหน้าครับต่อไป มีจอคิวกันมาเรื่อยครับตามคิวกันไปเรื่อยครับกับการติดตั้งเคียงเสียงเพื่ออยากติดตั้งเพื่ออย่างก็สามารถโทรเข้ามาได้ครับเบอร์ก็ตามที่ขึ้นให้แล้วครับเพื่อได้อยากมาเล่นมาหัวน้ำกับมาได้ครับที่วัด หมู่บ้านปรึกษา27/1ซอยวัดขวนสะอาดครับกดใน Google Map ได้ครับพิมพ์คำว่าร้านแอบดังครับที่เขามาผมมาพอกันเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์น้ำครับบ่ว่าจะติดตามทั้งเพจของพุทธิสารออนไลน์หรือทางช่อง YouTube ทางพุทธิสารไลฟ์กันครับมาผมมาพอกันเลยนี่ วันนี้พอครับทีมงานของเขาก็ครับสำหรับวันนี้ครับฝาก งานเพื่อบ่ว่าจะติดซับบอกอยากติดตู้เคียงเสียงอยากติดแบบใดชุดแบบใดสามารถเขามาคุยได้ครับ โอเค เปิดเพลงไปน้ำ ส่งมอบงานเพิ่นไปพร้อมครับโอเคมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ พบพอกันไหมครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย